วันนี้นะคะแม่ดาวก็พาทุกคนมาดูเนาะแปลงผักบุ้งค่ะ ที่แม่ดาวปลูกไว้นะคะ ก็เป็นผักบุ้งเรียวไผ่เนาะที่แม่ดาวทำคลิปวิดีโอลงไปนะคะ ก็เขาก็เจริญเติบโตแล้วก็แม่ดาวก็ช่วงกักตัวช่วง work from home เนาะแม่ดาวก็เก็บเขาไปกินหมดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสวนชะเอม รายการที่จะพาทุกคนไปทำสวนอย่างมีความสุขค่ะ วันนี้นะคะก็เลยจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการใช้ดินค่ะ เนื่องจากแปลงผักบุ้งแปลงนี้เนาะแม่ดาวปลูกผักบุ้งเป็นพืชชนิดแรกนะคะ หลังจากการหมักดินปรุงดินไว้ประมาณเกือบ1เดือนเนาะแม่ดาวก็ปลูกผักบุ้งไปแล้วนะคะ คราวนี้แม่ดาวก็จะใช้ดินตัวนี้ต่อเลยเนาะไม่ปรุงดินเพิ่มแล้วค่ะ ก็จะใช้ดินตัวนี้นะคะ ในการปลูกคะน้านะคะ แล้วก็ ต้นหอมค่ะ เพราะว่า ดินตัวนี้นะคะ ก็ยังเป็นดินที่มีธาตุอาหารต่างๆอยู่เยอะเนาะเพราะว่าผักบุ้งเป็นผักอายุสั้นนะคะ อายุแค่ประมาณ 3 อาทิตย์เนาะ21 วันค่ะ ก็เขาก็กินธาตุอาหารนะคะ เท่าที่เขากินได้เนาะแม่ดาวก็จะใช้ดินตัวนี้นะคะ หมุนเวียนปลูกต่อค่ะ
คะน้า
เพราะคะน้าเป็นพืชที่ กินสารอาหารเยอะแล้วก็ใช้เวลาปลูกค่อนข้างยาวนะคะ ประมาณ 2 เดือนค่ะ ก็ดินก็จะใช้ต่อกันได้นะคะ ก่อนอื่นเลยแม่ดาวก็จะเก็บ ผักบุ้งเนาะนี่แม่ดาวถอนไปบ้างแล้ว ต้นผักบุ้งนะคะออกนะ พวกนี้เอาไปทำปุ๋ยหมักตะกร้าได้นะคะ ตอผักบุ้งพวกนี้นะคะ ก็จะเก็บออกหมดเลยค่ะ มีต้นกะเพราขึ้นไว้ด้วยนะเนี่ยนะ สงสัยนกเอาเมล็ดมาค่ะแม่ดาวก็จะเก็บเขาไว้นะคะ ดาวจะทำการพรวนดินก่อนนะคะ ก็จะเก็บ เศษรากต่างๆออกนะคะ เศษรากผักบุ้งก็จะเก็บออกไปด้วยเนาะ ส่วนตรงนี้แม่ดาวก็จะยังเหลือเขาไว้นะเอาไว้ตัดกิ่งยอดได้ค่ะ ก่อนแม่ดาวจะพรวนดินนะคะ แม่ดาวก็ทำการบำรุงดินนะคะ ด้วยตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นตัว EM แห้งนะคะ หรือว่าเจ้าโบกาชินั่นเองนะ ที่แม่ดาว ทำคลิปลงไปให้ดูนะคะ เป็น EM แห้งนะคะ จากสูตรของหมูอ้วนชวนทำเกษตรค่ะ แม่ดาวก็จะ ตักนะคะ ประมาณ 4-5 ช้อนเนาะ โรยลงไปเลยค่ะ เพราะว่าดินของเรานะคะ ก็ จะมาปลูกต้นคะน้าเนาะ คะน้าก็เป็นพืชที่ต้องการสารอาหารนะคะ ค่อนข้างเยอะทีเดียวเนาะ นี่ค่ะ ตักปุ๋ยลงไปแล้ว แล้วคราวนี้ก็พรวนดินได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีปุ๋ยโบกาชิหรือว่าเจ้าตัว EM แห้งนะคะ จะใช้เป็นขี้วัวหมักก็ได้นะคะ ปุ๋ยหมักนะคะ ได้เช่นกันค่ะ ก็ใส่ลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้ดินของเราค่ะ ก็พรวนดินนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะก็พรวนลึกลงไปประมาณ 20 เซนนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่รากต้นคะน้านะคะ เขาจะ ชอนไชไปหาอาหารเนาะ เขาจะได้ มีความดินจะได้มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ แม่ดาวก็จะ ทำหลุมนะคะ แม่ดาวไม่ค่อยหว่านเนาะ ก็จะทำหลุมนะคะ แล้วก็ หยอดค่ะ ใช้วิธีหยอดเมล็ดนะคะ เหมือนปลูกผักบุ้งเลยค่ะ หลุมลึกประมาณครึ่งนิ้วนะคะ ก็จะทำหลุมห่างกันประมาณนะคะ 20 เซนค่ะ เป็นคะน้านะคะ เมล็ดพันธุ์คะน้านะคะ ตัวนี้แม่ดาวซื้อมาจากชมรมมังสวิรัติค่ะ 10 บาทนะ ก็ได้มาเยอะมากเลยค่ะ ก็มีทั้งเก่าและใหม่นะคะ ก็จะใช้เมล็ดเก่าก่อน นี่นะคะ โอเคค่ะ ก็หยอดนะคะ หลุมละประมาณนะคะ 2-3 เมล็ดค่ะ เผื่อเขาไม่ขึ้นเนาะ เผื่อเม็ดไหนไม่งอกนะคะ แล้วก็ถ้าขึ้นหมดก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็ถอนต้นเล็กๆมากินก่อนได้ค่ะ ไม่เป็นปัญหา แม่ดาวก็จะเอาเมล็ดออกมาไม่เยอะเนาะ ไม่อยากเอาออกมาเยอะนะคะ ถ้าเอาออกมาจากถุงแล้วก็ควรใช้ให้หมดเลยนะคะ ไม่ควรเอากลับเข้าไปในถุงนะคะ เพราะฉะนั้นตอนเอาเมล็ดออกมาก็เอาออกมาแต่พอดีค่ะ นะคะ เสร็จเราก็กลบดินเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็กลบฟางค่ะ กลบฟางแล้วก็รดน้ำนะคะ พอลงเมล็ดเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เอาฟางคลุมเลยค่ะ กันนะคะ กันฝนชะเมล็ดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทุกวันค่ะ เสร็จแล้วก็รดน้ำนะคะ ให้ชุ่มนะคะ แต่ไม่ถึงกับแฉะ เจิ่งนองเกินไปนะคะ เพราะเดี๋ยวฝนตกอีกเนาะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ การปลูกคะน้านะคะ แล้วก็การใช้ดินนะคะ เขาเรียกว่าการหมุนเวียนใช้ดินนะคะ หลังปลูกพืชชนิดหนึ่งไปแล้วเนาะ ก็ไม่ต้องปรุงดินใหม่ค่ะ แค่ทำการเติม สารอาหารลงไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักนะคะ ก็ได้นะคะแล้วก็ปลูกพืชต่อได้เลยค่ะ ก็คือปลูกพืชไม่ซ้ำชนิดกันเนาะเขาจะใช้สารอาหารคนละชนิดกันค่ะ แล้วก็หลังจากปลูกคะน้าเสร็จนะแม่ดาวก็จะลงถั่วค่ะ ก็คือปลูกพืชกินใบเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ปลูกพืชกินฝักนะคะ ก็คือถั่วนั่นเอง เป็นพืชชนิดสุดท้ายที่จะปลูกตรงดินแปลงนี้นะคะ แล้วก็คอย ปรุงดินใหม่ค่ะ หลังจากปลูกต้นถั่วนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ดาวทำคลิปออกมาด้วยนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ